สลัดน้ำซอสสตรอเบอรี่ค่ะฉ่ำๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ คลิปนี้จะมาทำน้ำสลัดนะคะน้ำสลัดสตรอเบอรี่อะค่ะสตรอเบอรี่แช่แข็ง ส่วนผสมจะมี โยเกิร์ตสตรอเบอรี่8ลูกนะคะ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำมัน มะพร้าว1ช้อนโต๊ะเกลือปลายช้อนนะคะ จะเอามาปั่นใส่สลัดนะคะมาทำทานกันเลยค่ะ ใส่สตรอเบอรี่ น้ำมะนาว แล้วนะคะสลัดน้ำสตรอเบอรี่ ทำแบบสดๆไว้ราดสลัดเลยค่ะ ราดเลยนะคะ แบบ สลัดน้ำซอสสตรอเบอรี่ค่ะฉ่ำๆเลยค่ะ น้ำสลัด ตามร้าน ตามห้างอะไรที่เขาขายก็มีเยอะแยะนะคะแต่ว่า ชอบทำน้ำซอสทานเองแบบใหม่ๆนะคะ เป็นไงมาทานกันเลยนะคะ มาทานกันเลยนะคะ พวก สลัด ผักสลัด แล้วก็พวกผลไม้หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ตามแต่สะดวกนะคะ ใส่ แล้วแต่เราจะหาได้ใส่ได้หมดค่ะ สีสัน น่าทานมาก ขอทานนะคะ อร่อยมาก อะโวคาโดหอม ตัดกับสตรอเบอรี่ อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงค่ะ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย